คุณผู้ชมครับณเวลานี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงเดินหน้าในการกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะครับโดยเฉพาะขบวนการในการปล่อยเงินกู้นอกระบบอย่างเคสนี้นะครับเกิดขึ้นในแถบภาคอีสานนั่นเองครับตำรวจสืบสวนภาค 4 ได้มีการเปิดปฏิบัติการบุกทลายเครือข่ายเงินกู้นอกระบบซึ่งมีการรับจำนำรถเถื่อน 2 จุดนะครับในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีโดยสามารถตรวจยึดทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า 1,800,000 บาทครับ กรณีดังกล่าวนี้นะครับมีเป้าหมาย 2 จุดด้วยกันนะครับโดยตำรวจชุดสืบภูธรภาค 4 ได้มีการเปิดปฏิบัติการบุกทลายขบวนการปล่อยเงินกู้นอกระบบและเครือข่ายรับจำนำรถโดยไม่ได้รับอนุญาตจำนวน 2 จุดอย่างที่บอกในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลเมืองเฟียอำเภอกุดจับที่จังหวัดอุดรธานีครับตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อกวาดล้างผู้มีอิทธิพลและกลุ่มเจ้าพ่อเงินกู้นอกระบบที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนั่นเองครับ ซึ่งเป้าหมายจุดแรกบุกจับกุมนายทักษิณคนละทักษิณนะครับคุณผู้ชมนายทักษิณคนนี้อายุ 59 ปีเป็นเจ้าของบ้านพร้อมกับยึดของกลางได้หลายรายการเป็นปืนลูกโม่1กระบอกเครื่องกระสุนปืนขนาด.38จำนวน 7 นัดรถยนต์อีก 6 คันและรถจักรยานยนต์ 19 คันรวมมูลค่าทรัพย์สินในจุดที่ 1 นี้นะครับอยู่ที่กว่า 1,280,000 บาทนั่นเองครับ ซึ่งได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับในทางการค้าปกติโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและมีอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนด้วยนั่นเองครับ ไปต่อกันที่จุดที่2นะครับเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันเนี่ยบุกเข้าไปตรวจค้นเป้าหมายที่2โดยสามารถจับกุมนายชัยรัตน์อายุ 60 ปีพร้อมตรวจยึดของกลางรถยนต์ 1 คันและรถจักรยานยนต์ 13 คันรวมมูลค่าทรัพย์สินณจุด โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับในทางการค้าปกติโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนอีกด้วยนั่นเองครับไปต่อกันที่จุดที่2นะครับเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันบุกเข้าไปตรวจค้นเป้าหมายที่2โดยสามารถจับกุมนายชัยรัตน์อายุ 60 ปีพร้อมตรวจยึดของกลางเป็นรถยนต์ 1 คันและรถจักรยานยนต์ 13 คันรวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า 560,000 บาทนั่นเองครับ จุดแรก1,200,000ใช่ไหมครับ 1,280,000 บาท บวกกับจุดที่ 2 560,000 บาท รวมทั้ง 2 จุดอยู่ที่กว่า 1,840,000 บาทนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายชัยรัตน์ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับในทางการค้าปกติ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่นเองครับ
ครับ